สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ IT P เดี๋ยวนะพูดผิด สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เรากลับมาสู่ IT Tip กันอีกครั้งกับ Keyboard อัจฉริยะของ Samsung นะครับ ซึ่ง Keyboard ตัวนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีก gadget หนึ่งที่เป็นไฮไลท์ที่น่าสนใจมากเดี๋ยวไหม สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ IT Tip กลับมาอีกครั้งนะครับ เพราะว่าห่างหายไปนานวันนี้เราก็จะมากลับมากับสิ่งนี้ นี่คือ Samsung Galaxy Tab S10 Plus และ Keyboard ของเขา กับทิปที่เราสัญญากันว่าเราจะทำนะครับเกี่ยวกับการใช้งาน Keyboard แล้วก็ทิปในการใช้งานทั่วไปนะครับ ว่ามันสามารถใช้ได้บ้าง คลิปนี้เรามีคำตอบให้คุณแทบจะทุกอณูพร้อมแล้วเรามารับชมได้เลยครับ สำหรับเรื่องแรกนะครับนั่นก็คือการดูว่าแต่ละคีย์นั้นทำอย่างไรแบบเร็วๆนะครับ ก็คือเลื่อนลงมาแล้วก็กดไปที่ฟันเฟืองนะครับ หรือว่าการเข้าไปที่การตั้งค่า จากนั้นนะครับเลื่อนนะครับตรงนี้ไปที่เมนูที่มีชื่อว่าการจัดการทั่วไป แต่ภาษาอังกฤษนะครับมีชื่อว่า ตัวของ การgeneral นะครับ management นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ นี่ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ กดปุ๊บเข้าไปพอกดมาแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่แป้นจริงครับ แล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้ ฟังก์ชันนะครับหนึ่งก็คือการแสดงผลเนี่ยสามารถที่จะแสดงผลว่าให้มันมีการลอยขึ้นมาของแป้นพิมพ์ได้นะครับ ทางลัดนี่คือคีย์ต่างๆนะครับ ที่เราสามารถที่จะเข้าได้นะครับนี่ก็สามารถที่จะเข้าได้ตามตัวอักษรเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นทางลัดต่างๆนะครับ ว่าเราควรจะทำยังไงนะครับ แต่ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ Windows นะครับ ไม่ว่าจะเป็น1นะครับ ก็จะเป็นตัวของการ Copy นะครับ ก็คือ Ctrl C Ctrl V การเปลี่ยนภาษานะครับ ก็คือกดปุ่มนี้ครับ Shift นะครับ Shift ฝั่งฝั่งซ้าย Space Bar นะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนภาษาแบบนี้ แล้วก็ยังมีปุ่มที่เราสามารถสลับนะครับภาษาได้อีกอันหนึ่งก็คือกดปุ่ม Shift Space Bar ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ มันสามารถที่จะสลับภาษาได้ 2 รูปแบบด้วยกันครับ ก็ทำให้ในเรื่องของการเปลี่ยนภาษานั้นนะง่ายขึ้น แล้วก็ที่สำคัญครับก็ยังมีการย้ายของ Pop up เนี่ยจากการที่กดปุ่ม Command นะครับ แล้วก็กดปุ่มอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะครับ Keyboard นะครับก็ยังสามารถที่จะมีการแชร์กับอุปกรณ์ทางไกลได้หมด 3 อันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือจะเป็น Tablet อีกเครื่องหนึ่งหรือจะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับที่ลงเอาไว้นะครับกับโปรแกรมของ Samsung ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่ดูว่าเราตั้ง Keyboard อะไรสำหรับตัวของ Keyboard Book Cover นะครับ ก็ถือว่าฟังก์ชันต่างๆ นั้นค่อนข้างที่จะง่าย ทีนี้เรามาดูการใช้งานจริงนะครับ สมมุติว่าเราเข้ามาที่ตัวโน้ตอย่างนี้นะครับ เราก็บอกเอ้ย ไปดูเอาข้อมูลมาจากเว็บนะครับ สมมุติว่าผมเปิด Google Chrome มาอันหนึ่งแบบนี้นะครับ สมมติว่าผมเอาจากเว็บตัวเองแล้วกันเนาะ เว็บที่ไม่ค่อยอัปเดตสักเท่าไหร่ <laughs> นี่ครับ สมมุติว่าเราไปเอาแบบเอ้ยเอาข้อมูลนะครับ แบบนี้ สมมุติเอาข้อมูลจากแบรนด์นี้ สมมติจะเอาแค่นี้เพื่อจะให้ไปแก้ draft อะไรอย่างนี้นะครับ นี่เราก็สามารถที่จะกดนะครับ Command C แล้วก็ไปที่ Command V นะครับ ก็สามารถที่จะวางได้แบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาที่เราพิมพ์งานอยู่นะครับ เอาภาษาผิดนี้ไม่เป็นไร เรากดลบ แล้วเราจะเซตให้เป็นภาษาที่ถูกต้องนะครับ กดคอมนี่ครับ กด Shift นะครับ Shift ก็ได้อ่านลองดู Shift นะครับ Space นี่ก็เปลี่ยนนะครับ หรือผมจะชอบใช้ Control Space Bar ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ หรือจะเป็นปุ่มเป็นตัวของ Left Shift อันนี้ไม่ได้นะครับ Shift Space Bar มันจะเป็น Left Shift แล้วก็ปุ่มที่มีชื่อว่า Shift นะครับ Alternate Shift นั่นเอง สามารถที่จะเปลี่ยนภาษาได้ สรุปคือมันเปลี่ยนภาษาได้ทั้งหมด 3 ปุ่มด้วยกัน ดังนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันมีความคล่องตัวอยู่นะครับ ต่อมานะครับตัวของ Keyboard เนี่ยจะมีปุ่มที่มีชื่อว่า FN FN นะครับ เวลาเรากดค้างนะครับ สมมติเรากด F2 ก็จะเป็น Recent App นะครับ กดปุ่มนี้จะเป็น Home กดปุ่มนี้จะเป็นเพิ่มลดความสว่างนะครับ หรือ Home หรือลดนะครับ F4 F5 แล้วถ้ากดปุ่ม F1 จะเป็นเรื่องของตัวแอปพลิเคชันที่ปรากฏขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะกดอย่างนี้ได้ แต่ back นะครับไม่มี เราก็ต้องมา back ที่หน้าจอ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นการสลับอุปกรณ์นะครับ เพื่อเป็นการว่าเอ้ยจะย้ายไปพิมพ์อะไร หรือจะเป็นการปรับเสียงครับ F6 F7 F8 เงี้ย แล้วก็รวมไปถึงการปรับเกี่ยวกับการเล่นเพลงนะครับ และปุ่มสุดท้ายนะครับ ใกล้ๆปุ่ม delete นะครับ ตรงนี้ตำแหน่งจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือการ capture screen ถ้าเรากด FN แต่ถ้าเราไม่กด มันจะเข้าไปที่ Desk ให้นะครับสมมติเรากดปล่อย บางทีมันจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ ก็จะเป็นขึ้นอยู่กับการตั้งค่าของเรานะครับ แต่ว่าถ้าเรากด Shift อันนี้ก็ยังไม่เข้านะครับ มันต้องมีคำสั่งคำสั่งหนึ่งเพื่อทำให้ปุ่มตัวนี้มันเข้าไปสู่ Desk Mode นั่นเอง แต่ถ้า Desk Mode มันไม่เข้างั้นก็คุณก็สามารถที่จะปัดลงมาแบบนี้แล้วก็เข้าไปได้เลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกมากๆ และแน่นอนครับว่าแป้นพิมพ์นั้นอะเวลาที่เราไม่ใช้งานก็คือถอดออกปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่ทำงาน เพราะว่ามันเป็นตัวของแม่เหล็ก ทีนี้ผมอยากให้คุณดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็น ผมมองว่า มันเป็นอุปสรรคและปัญหานิดๆนะครับสำหรับ Keyboard ของ Samsung นะครับ คือเราเข้ามาที่ Desk Mode แบบนี้นะครับ แล้วสมมติว่าเราเข้าโปรแกรมโน้ต นะครับ เราจะให้มันย้ายไปหน้าจอหนึ่งนะครับนี่เราย้ายตรงนี้ใช่ไหมครับ เสร็จปุ๊บเรากดเข้ามาเพื่อจะแก้ไขไฟล์ แต่ถ้าเราไม่มีการพิมพ์เกิดขึ้นนะครับ มันจะไม่สามารถใช้เสียงได้เนี่ยพอพิมพ์ปุ๊บหนึ่งตัวนะครับ แล้วลบออกเนี่ยถึงจะ เพิ่มพูดด้วยเสียงได้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ น่าจะปรับปรุงในเจเนอเรชันต่อไป เพราะว่ามือถือนั้นนะคือแค่กดให้ Keyboard แสดงผลขึ้นมาปุ๊บก็สามารถที่จะทำงานได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ อยากให้ตั้งข้อสังเกตสำหรับตัวของ Keyboard ในคลิปนี้นั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของตัว Keyboard เองนะครับ มันก็ยังสามารถที่จะตอบสนองกับการพิมพ์ แล้วก็ทำงานได้ดี และที่สำคัญครับ 1 มันสามารถที่จะปรับระดับนะครับในการทำงานก็คือเราสามารถที่จะพับเป็นแบบนี้ได้นะครับ ก็จะเหมาะกับการใช้ปากกา S Pen ในการวาดนั่นเอง แล้วต่อมานะครับในเรื่องของการสวมใส่ก็คือเรากลับมาแปะแบบนี้ได้ เพียงแต่ว่าในเรื่องของการจัดวางนะครับ ที่จะทำให้มันเอียงมากขึ้น เพื่อให้เหมาะกับการที่เราจะพิมพ์งานบนตั่งเนี่ย ผมคิดว่ามันยังไม่สามารถที่จะทำได้ในตัวของเวอร์ชันนี้ อย่างไรก็ตามครับ คนที่ซื้อ Samsung Galaxy Tab S10 นะครับ ที่ได้ Keyboard ไปในราคา 5,999 บาท หรือว่าตัว Ultra นะครับ 6,990 นะครับ ก็เรียกได้ว่าคุณนี่คือได้ของที่คุ้มที่สุดแล้วสำหรับตัวของ Tablet ในตัวนี้นะครับ ก็พูดไปเลยประมาณนี้สำหรับคนที่ซื้อทันนะครับ แต่คนที่ซื้อไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับ Keyboard ก็จะมีขายอยู่เรื่อยๆนะครับตราบใดที่ Samsung ก็ยังมีของมาขายอยู่นั่นเองครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะได้ประโยชน์ไม่ใช่น้อย แต่ว่าถ้าสมมติว่ามีความผิดพลาดประการใดเกี่ยวกับเรื่องของ เทคนิคในการถ่ายนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่กับ IT Tip ในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้น รอติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook.com/biggliveblog เช่นเคยครับ